สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมขึ้นมาหาเห็ดนะครับพี่น้อง กะมาพ้องูเพิ่นอยู่หม่องเก่านี่แหละครับ เพิ่นฟักไข่ บัดนี้ผมบ่อยากฆ่าเพิ่น แล้วก็บ่อยากให้คนมานำหลังถูกเพิ่นกัดครับ ผมก็เลยเฮ็ดเครื่องหมายไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องหมายที่เฮ็ดไว้ก็ครับ ผมก็เอายอดไม้นี่ครับ มาขดจังซี่ไว้นะครับ หวังว่าคนขึ้นมาหาเห็ดนำหลังก็เบิ่งดีๆเด้อครับ เห็นเครื่องหมายนี่ก็อย่าเข้าไปใกล้ หรือจะเข้าไปใกล้ก็ต้องเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อว่ามันมีหยังที่เขาเฮ็ดไว้ครับผม มา ผมสิพาเข้าไปเบิ่งงูครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คืองูมีพิษชนิดหนึ่งนะครับเด้อ เขาฮ้องก็งูแมวเซานะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละครับ งูแมวเซาครับ มีพิษร้ายแรงชนิดหนึ่งของประเทศไทยเฮานี่แหละครับผมพี่น้อง นะครับ ระวังกันไว้ดีๆนะครับ ไปหาเห็ดเข้าป่าก็ครับ ระวังดี ตัวนี้ตัวสำคัญเลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ